ตำอีกแล้วพี่น้องจ้า มาเด้อ มาเด้อ ไผสิมากินตำถั่ว ปลาแดกตอน แล้วก็มีเม็ดกระถินโหยพี่น้องจ้า อันนี้พริกแห้งพริกสด ใส่ลงไป ได้ที่แล้ว ป๊าด คือหลายแท้ ถั่วพี่น้อง มีบักเขือเหลือง นาว สิใส่ปลาแดกตอนได้มื้อนี้ ถั่วมันจะแหลกยากแน่จักหน่อย ใช้เวลาใส่พลัง <laughs> เนาะพี่น้อง มาเด้อจ้ะ แซ่บๆ นำกัน คือเก่าเหมือนเดิม เพิ่มเติมก็ความแซ่บ พ้อหน้าตอนใดก็กิน ยายหนิงพี่น้องจ้า กอกใส่แฮงแซ่บเนาะ มันแหลกได้ที่แล้วพี่น้อง ปลาแดกตอน เห็นบ่จ้ะ ใส่ลงไป มีบักนาว มีมะนาว ส้มหน่อยส้มหลาย เขือเหลือง เขือเหลืองแล้วก็เขือ ชูรสพี่น้องจ้า ไผมักก็ใส่ บ่มักก็แล้วแต่เนาะ แต่ยายหนิงก็กินประจำ เพิ่มความนัวพี่น้องจ้า ใส่ปลาแดกตอนแล้วก็น้ำปลาร้า เอาใส่หลายพี่น้อง แล้วรสชาติมันบ่ทันได้ได้ โคโลน โคเลต นัว แล้วแต่สิเอิ้น ซิมก่อนจ้ะ ยายหนิงว่าบักนาวใส่อีกโลด น้ำปลาร้าอีกนิดหน่อย แซ่บเลยบัดนี้ เรียบร้อยเด้อพี่น้อง ไปสิตักให้เบิ่ง นี่จ้ะ เดี๋ยวตักใส่จานไปกินข้าวเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องจ้า พี่น้องไก่พี่น้องไก่มาเด้อตำถั่วแล้วๆกินกับทอดเนื้อทอดหมูทอดใส่กรอก แล้วก็ทอดปลา มีเส้น กับตำถั่วปลาแดกตอนพี่น้องจ้ะ
สวัสดีครับพี่น้อง มา ผัดเส้นใหญ่กับตำบักถั่ว
มันกระถิน
นี่เป็นอาหารกินแบบบ่มีข้าวได้มื้อนี้เนาะ
บ่อยาก
กินเล่น
อยากแบบเนี้ย
เป็นอาหารกินเล่นพี่น้อง มา
มือหยุ่มมันยังไง
บ่ตำซั่วใส่กันด้วยนะ
ผัดเรามาใส่ กลับบ่
ปลาแดกตอนนี้พี่น้อง
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
ปลาแดกตอน
ฉีกเลยจ้ะ ผักกระถินมา เม็ดกระถิน ส่วนตัวเอา ปอกแล้ว กินเลยบ้านี้ เป็นไง ยำยากจ้ะ
จะเปิดไปกองกองฝาก
ยัง เอาไปรีวิวพี่น้องเบิ่งเลย คอยติดตามพี่น้องจ้ะ มีพี่สาวใจดีส่งของมาให้บ่รู้ว่าเป็นหยัง
พี่เจียวคนสวย
ไปรษณีย์อัน เอาเอิ้นเคอรี่จ้ะ ห้องคำ มีซีซอนครับ เขาเจ้าไปใส่กันหมด เข้าห้อง
ห้องเนาะ
มั่งไปมั่งมัน
เวลาพักเนาะ
อันนี้คือเด็กน้อยทหารเปลี่ยนมาตัดต้นไม้ เสียงผู้ใดว่าโทรศัพท์บ่ เปิดม่านเบิ่ง ฉีกฉีก ใส่น้ำมันจักหน่อยซีอิ๊ว ขัวไฟพี่น้องจ้า
ไหน
เส้น ถ้ามากินกับ
อืม
มันมีทั้งเนื้อหมูเนื้อวัว อืม เนื้อ สำหรับยายหนิงเลย ให้ยังกินกับแซ่บ กลัวเป็นอ้อมตากแห้ง จุ แต่เนื้อหมูก็ บ่ปานใดสำหรับยายหนิง คนก็มักเนื้อ บางคนก็มักหมู ตามใจปากพี่น้องจ้ะ ก็คือบทสวดในกระทิง
อืม
นั่งปอกอยู่ร้าน ผมมันสิหักใส่รถไปฮะ ได้เป็นกิโล ลูกค้าว่า แกะขายเลยเจ๊ขอซื้อหน่อยว่าซั่น
อืมมันบ่ขาย
มันเหลือ เสือสีได้เนาะ อยากได้กับแบ่งเอาไปกินบ่ขายดอกเจ้าก็บ่กล้า ให้กินเอง เถิดใจปาก
ส่งดีไปอันนี้
พอดีหนึ่งมา
อืม
ขนาดมัน ใส่อีกสองปิดไว้ อันนี้รอบสุดท้ายพี่น้องจ๊ะ มันเป็นอัน ไส้กรอกสมุนไพรของน้องตูนบ้านนาชาแนล แล้วก็ เนื้อโคขุน แล้วก็เนื้อหมู แดดเดียว เพื่อนสุ อยู่ทางสวีเดนเพิ่นส่งให้ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อเพื่อนก็ได้ ได้กินโดนนะพี่น้อง แล้วก็บ่มีการเสีย เนื้อยายหนิงก็ เอาตาก ใส่จานไว้นี่ละรอบสุดท้าย นี่ใส่ช่องฟรีซ สมพอดี เก็บได้ด่วนอยู่เดียวเป็นเดือนแล้ว เพื่อนใจดี เพื่อน มีครอบครัวอยู่ทั้งต่างประเทศ แต่บ้านเพื่อนกับว่าไกลจากบ้านยายหนิงดอกสำหรับเพื่อนสู่ เขาสวนกวาง เขาสวนกวางเขาสวนกวาง
สวนกวาง
เฮ็ดบ้านแล้วๆขึ้นบ้านใหม่แต่วันที่19ที่ผ่านมา อวยพรอวยชัย มีแต่ความสุขความเจริญ สำหรับเพื่อนสุนะคะ เดี๋ยวเบิ่งกัน แม่ปลาแดกตอนพี่น้อง สีกันเด้อ
ไม่ใช่ไม่กินเส้นนะวันนี้เรากินเส้น
เด็กเส้น
ส่วนใหญ่ความมันหรอ ต้องมันด่าเลย
เด็กเส้นเส้นใหญ่ แซ่บเผ็ด ปลาแดกกันว่าดีเดียว สถานการณ์บ้านเมืองเป็นไงเนี่ย เบิ่งข่าวบ่เจ้า
อืม
เมืองหลายเมื่อเรา ว่าตลาดบางแค ติดเชื้อโควิด แบบไม่มีอาการแบบพี่น้อง
แต่เรียนในว่าสงกรานต์กันเลย
จัก กลับบ้านอยู่บ่เฮากันแหละ
อืม
ก็ได้เรียนก็ไปคือเก่า
แต่เรือเลย
ไปคือเก่าพี่น้อง หมดเวลาไปหอดเวลามา งานที่ปีหน ก็ได้กลับช่วงปีใหม่สงกรานต์นี่แหละ ปีที่ผ่านมาเขาจะไม่ได้ไปไสเนาะ แต่ว่าปีนี้ไม่ได้เรียนก็สิได้กลับคือเก่า
ปีกายว่าอะไรกลับไปเนาะ
บ่63 64ปีนี้ โควิด2 ปีนี่แหละ ตลาดปิดไว้ตั้ง2-3 เดือน อยู่ห้องจนอืดเยอะยัง นู่นนี่ก็ใครแน่ได้ขายของ แต่ก็หยุดวันจันทร์ ยังดีได้ขาย6 มื้อ แต่ยังขายตลอด อยู่นอก ก็สิปลาแดกตอนที่ครับ แซ่บจริงๆ เคี่ยวหาหยังว่าบับอะจ้ะ
เดี๋ยวมัน เชือกออกกันนี่เลย
ฮะ มันกินคือบ่พอป่ะ
อันไหน
ปลาปอม
นี่เด้เสือกไหม เจ้ากินเสือกไปน้ำเตะ
ไปแล้ว เดี๋ยว
มากินเสือกไปน้ำ
ตาไปเห็นหงกับบ่แน่แล้ว
น้ำความนี่ เนี่ย
เนื้อ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมพี่น้องจ้าใกล้ๆ พี่น้อง คอมเมนต์ให้กำลังแรงใจคือเก่า น้อยหลายก็แล้วแต่ ดูกันไปยาวๆ
ตามศรัทธา
ตามความชอบเข้าไป
ตามศรัทธา
เอาน้ำมากินนะเว้ย บังคับกันบ่ได้ มักกะเบิ่ง ผู้บ่มักเบิ่งแล้วก็ไป
ชอบก็บอก ไม่ชอบก็บอก
แม่น
มักกะเบิ่ง บ่มักก็ต้องเบิ่ง โอเค <laughs>
ไฟบังคับจ้ะ
เป็นบังคับ
มันแซ่บ เนื้อโคขุน
เจ๊จะข้ามกันนะ
ขออนุญาตมาคำ ขออนุญาตกินน้ำ น้ำอมฤต แซ่บพี่น้องจ้า กินน้ำเย็นๆ ชื่นใจ ความเผ็ดปะทะกัน เบิดวันนี้เจ้า
จ้ะ
บ่เบิดกำลังกล้อง พี่น้องจ้า
แซ่บนัว
บ่ได้ทิ้งได้ขว้างเด้อพี่น้อง คอยเลี้ยมคอยกินไป แต่ว่าเวลาเฮามันโดน เดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อหน่าย ขอบคุณทุกเม้นท์ทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจ พ้อกันคลิปใหม่จ้ะพี่น้องจ้า ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปครับ